มองเมื่อแบงค์วางถาดอาหาร แต่เมื่อแบงค์เอื้อมมือจะเรียก ช่วงจังหวะนั้น เธอเงยหน้าขึ้น สายตาของเธอจ้องมองไปที่มุมห้องอย่างเข้มข้น ริมฝีปากสั่นเครือและพูดออกมาเป็นคำๆเหมือนพึมพำ อย่าไป กลัวแล้ว ไม่ต้องกลัวนะ มานี่มา คุณแบงค์มองตามสายตา แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากผนังสีขาวและเสื่อเก่าๆ เหงื่อไหลซึมที่ขมับของเขา เสียงนอกห้องเงียบกริบ จู่ๆก็รู้สึกเหมือนเห็นเงาดำผ่านไปทางหางตา พร้อมกับลมเย็นๆ ขนแขนลุกซู่ มีอะไรเหรอมะลิ คุณแบงค์ถามพยายามทำเสียงนิ่ง มะลิหันมายิ้มให้เขาอย่างช้าๆ แล้วก้มลงพูดกับความว่างอีกครั้ง มือของเธอยกขึ้นลูบศีรษะบางสิ่งที่ไม่มีอยู่ คุณแบงค์ได้ยินเสียงกระซิบอ่อนๆเสียงหนึ่ง มันไม่ใช่เสียงของมะลิ เสียงนั้นเสียงแหบเหมือนคนแก่ แต่ห่างไกลจนได้ยินเพียงเศษเสี้ยวคำ แบงค์ชะงัก เขาคิดว่าตัวเองฟังผิด เขายกมือปัดความคิดนั้น และกลับไปที่เคาน์เตอร์ แต่ภาพของมะลิที่กอดอากาศยังคงติดตา เขาคิดถึงข่าวลือเก่าๆที่ได้ยินจากพยาบาลเวรก่อน มีเรื่องของผู้ป่วยรายหนึ่งที่เคยจากไป วันต่อมา แบงค์พยายามคุมตัวเองให้เป็นปกติ เขาเดินไปหาแฟ้มประวัติคนไข้ของมะลิ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ข้อมูลส่วนตัวไม่ผิด ปัญหาทางจิตเวชและอาการหวาด